แล้วก็ลงแขนลงหนึ่งจะต้อง10 ครั้ง หายใจเข้าหายใจออกสอง สามแล้วนะครับผมเอาให้ตกน้ำเหลืองเราได้ทำงานครับผมใช่ปึ๊บสัก10 ครั้ง 7 8 9 10 โอเคละ
โอ้โชคดีมากเลยลมแรงครับ
นี่คือท่าที่หนึ่งท่าที่สองคือว่ายน้ำ
ข้างหน้ายังไม่อาบน้ำเลย
ครับผมปึ๊บ ช้าๆครับทำช้าๆกำหนดลมหายใจเข้าเข้าออกด้วย 3 4 5จมน้ำเหรอจมน้ำต้องอยู่นี่ 8 9และ10ท่าที่สามง่ายๆใส่แขนขึ้น ลง ลง กระดิกนิ้วครับแก้นิ้วล็อกนะ หายใจเข้าลึก อีกครั้งครับ เช้าเราก็สามารถจะออกกำลังกายนี้ได้เลยนะครับ ก่อนไปทำงานหลังกลับมาจากทำงานอย่างเนี้ย ตอนนี้เราก็จะมีสภาวะเยอะ ทั้งจิตสภาวะการกินการออกกำลังกายนะครับ ลมหายใจเข้าครับ ดังดอกไม้บานขึ้นให้สุดครับแขนจะได้ ไม่ติดมือเท้าใหญ่กว้าง แงะนิ้วล็อกครับสะบัดนิ้วเยอะๆหายใจเข้าครับ หายใจออกมา เช้าเช้าที่เกาะปันหยีก็น่าจะสวยนะ ตอนนี้ก็ยัง อากาศดีอยู่นะ ดังดอกไม้บาน